วัสดีค่ะ วันนี้พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเราจะพาทุกคนมาชมที่สำนักสงฆ์นาโพทองนะคะ ซึ่งสำนักสงฆ์นี้นะคะ มีบ่อเกลือโบราณ และพี่เขาก็จะนำพาเรามาที่บ่อเกลือโบราณเขาบอกว่าบริเวณนี้นะคะ จะเป็นเศษวัสดุต่างๆนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังว่าพี่เขาจะพูดยังไงบ้างนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ
บริเวณนี้นะครับจะเรียกว่าสำนักสงฆ์นาโพนทอง
อ๋อ
บริเวณเนี้เราจะเจอบ่อน้ำเค็ม ซึ่งเป็นบ่อโบราณ
เป็นน้ำเกลือเลย
เป็นน้ำเกลือเลยครับ ชิมแล้วเค็มเลย แล้วก็
อ๋อบนเนินนี่เหรอคะ
บนเนินเนี่ยครับแต่นี่จะอยู่ตรงนี้บ่อน้ำจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ครับ แล้วเมื่อก่อนนะจะมีสายน้ำวิ่งจากนู่นอ่ะจากวัดนี้ครับไปจนถึงเจดีย์ขาวๆนู่น
จากวัดนี้ อ๋อจนถึงเจดีย์ขาวๆโอ้
ไปจนถึงเนินเขานู่นนะครับ เพราะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปสำรวจเราไปเจอแอ่งน้ำเค็มเป็นลำรางใหญ่ ๆ เลย
อ๋อเพิ่งไปสำรวจมาด้วย
ครับผมครับ
อ๋อล่าสุดเลย
แล้วก็ บนเนินเนี่ยเราจะเจอเศษภาชนะทั้งหมดเลย
โอ้บนเนินนี่นะคะ
แม้แต่กระทั่งบริเวณผืนนา
อ๋อนี่นาชาวบ้านใช่ไหมคะ
และที่ที่เราเหยียบเหมือนกันใช่ครับผม
นี่นาชาวบ้านอ๋อเราเจอเศษภาชนะด้วยบริเวณนี้
เศษภาชนะด้วยครับผม
โอ้โห
เป็นทั้งเวิ้งเลย
เหรอ
แต่ถูกกาลเวลามันกลบเกลื่อนลบเลือนไปคนก็เลยไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่
อ๋อปัจจุบันนี่ก็ยังมีการต้มเกลือกินบ้าง
ใช่ครับก็จะมีวัดเนี้ยเป็นสำนักสงฆ์นาโพนทองที่ยังต้มอยู่
โอ้
วันนี้เราก็เลยพามาดูกิจกรรมต้มเกลือ
ต้มเกลือ
ต้มเกลือ
โอ้ทุกคน ติดตามชมนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อผมชื่อว่าที่ร้อยตรีทศพรเกิดผลครับ
ค่ะ จะเป็นผู้นำเราไปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกวิธีการต้มเกลือแล้วไปดูสถานที่การต้มเกลือเขาว่าเป็นยังไงค่ะ พิษณุโลกของเราแหล่งน่าท่องเที่ยวเยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ